สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ก็จะเป็นสปอยหลุดมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยหกสิบเก้า ก็เรียกได้ว่าเหลืออีกแค่สองตอนเท่านั้นมังงะก็จะจบแล้วนั่นเองซึ่งจากในตอนที่แล้วก็สามารถจัดการเอาชนะสุคุนะมาได้พอเปิดมาในตอนนี้ก็จะตัดมาที่เมเมที่เหมือนเดินเข้าไปในร้านขนมร้านหนึ่งและเมเมก็ได้ถามเจ้าของร้านว่าเท่าไหร่และตอนนี้ก็ได้ตัดกลับมายังทางโรงเรียนไสยเวทซึ่งต่อมาจากตอนที่แล้วที่ทางมากิแล้วก็พวกเหล่านักคุณไสยได้ไปหายูตะนะครับซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นว่ายูตะได้กลับคืนร่างตัวเองแล้วแต่ว่าก็ยังมีรอยเย็บตรงหน้าผากอยู่ซึ่งมากิก็ได้มาโวยใส่ยูตะที่ยูตะใช้วิธีการสลับร่างกับโกโจเพราะก่อนหน้านี้มากิไม่อยากให้ยูตะทำเพราะมันเสี่ยงมากๆส่วนเมงุมิเองภายในจิตใจของเขาก็มีความสับสนเล็กน้อยนะครับเมงุมิคิดว่าอาจเป็นเพราะเอฟเฟกต์จากอาณาเขตพื้นที่ไร้มาที่โดนเข้าไปเมงุมิได้กล่าวขอโทษทุกคนกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นยูจิก็เข้ามาแทรกแล้วก็บอกว่าเขาต่างหากที่ต้องขอโทษทุกคนกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นคุซาคาเบะเลยพูดแทรกขึ้นมาอีกคนนึงว่าทั้งหมดเนี่ยก็เป็นความผิดของโกโจที่ไม่ฆ่าอิตาโดริยูจิตั้งแต่แรกนั่นแหละคุซาคาเบะเป็นหนึ่งในคนที่เห็นด้วยกับการฆ่ายูจิไปซะตั้งแต่แรกๆนะครับแต่เหตุผลเดียวที่ทำให้ยูจิยังมีชีวิตอยู่ต่อมาจนถึงตอนนี้ก็เป็นเพราะอาจารย์ใหญ่ยากะก็คือเป็นเพราะโกโจไปขอเอาไว้ก็เลยทำให้ยูจิไม่โดนประหารชีวิตตอนนี้ยูตะได้มีการอธิบายว่าเขากลับคืนสู่ร่างเดิมได้ยังไงยูตะบอกว่าริกะช่วยทำให้เขากลับคืนสู่ร่างเดิมอีกครั้งโดยริกะได้ใช้ไสยเวทย้อนกลับไว้ตลอดเวลากับร่างต้นของยูตะเพื่อทำการฟื้นฟูนะครับไม่ให้ร่างต้นเนี่ยมันตายไปคุซาคาเบะก็ได้พูดต่อขึ้นมาว่าเคนจาคุเองก็น่าจะใช้เทคนิคอาคมหลายๆอย่างในการป้องกันตัวเองไว้เหมือนกันและมากิก็ได้บอกต่อมาว่าถ้ายูตะเล่นบทบาทของตัวเองอย่างเหมาะสมพวกฉันเองก็จะทำอะไรได้ง่ายขึ้นโทโดเป็นคนช่วยยูตะฆ่าเคนจาคุมากิบอกว่าเธอเองเนี่ยควรจะเป็นคนซุ่มโจมตีเคนจาคุแล้วฮิกุรุมะก็ควรจะเป็นคนที่มีเครื่องบันทึกเสียงที่มีเสียงของอินุมากิอยู่เพื่อจะทำให้สุคุนะหยุดขยับตัวเพราะว่าฮิกุรุมะเป็นคนที่มีดาบเพชฌฆาตสามารถฆ่าสุคุนะได้ง่ายขึ้นแต่ว่าเครื่องบันทึกเสียงที่มีเสียงของอินุมากิสามารถใช้ได้แค่ครั้งละเครื่องเท่านั้นซึ่งแน่นอนว่ายูตะรับหน้าที่นี้นะครับแทนที่จะเป็นฮิกุรุมะซึ่งตอนนี้เราก็เห็นฮิกุรุมะด้วยสรุปแล้วยังไม่ตายตอนแรกผมคิดว่าตายไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนที่โดนสุคุนะฟันเข้ากลางลำตัวเนี่ยสุคุนะบอกว่าฮิกุรุมะสิ้นใจไปแล้วซึ่งโทโดก็ได้มาเข้าร่วมบทสนทนานะครับโดยมีการบอกกับมากิว่าอาคมบุกี้วุกี้ของเขาเนี่ยจะไม่ทำงานกับมากิเพราะว่ามากิไม่มีไสยเวทแล้วบอกว่ายูตะเองก็คงจะเจอกับเรื่องที่มันยากลำบากกว่านี้แน่ๆถ้าเกิดไม่มีเขาโทโดบอกว่ายูตะแล้วก็ริกะจำเป็นต้องหยุดยั้งการอาละวาดของวิญญาณคำสาปที่ได้ถูกปลดปล่อยออกมาหลังจากเคนจาคุเสียชีวิตส่วนแพนด้าก็ได้พูดแทรกขึ้นมาว่า แต่ว่าถ้าสุคุนะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อินุมากิเองก็อาจจะตายจากแรงสะท้อนของวาจาสาบก็ได้นะเพราะว่าสุคุนะแข็งแกร่งเกินไปและฮิกุรุมะก็ได้เข้าร่วมบทสนทนากับเขาด้วยโดยการบอกว่าสุคุนะแค่เล่นกับฉันเท่านั้นเขาอะยังไม่เอาจริงถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ที่มียูตะอยู่ด้วยตอนนั้นเขาคงถูกฆ่าในทันทีฮิกุรุมะได้พูดถึงอาคมวาจาสาบของอินุมากินะครับว่ามันเป็นอาคมที่ถูกโต้กลับได้ง่ายและฮิกุรุมะเป็นคนคิดแผนใช้เครื่องบันทึกเสียงภายในอาณาเขตของยูตะเองเพราะฮิกุรุมะคิดว่ามันคงจะดีกว่าการนำมาใช้ในอาณาเขตของเขาเพราะอาณาเขตของเขาต้องทำให้กฎทำงานก่อนถ้าเกิดกฎไม่ทำงานก็ไม่สามารถทำอะไรได้อยู่แล้วดังนั้นการนำเครื่องบันทึกเสียงนี้มาใช้กับอาณาเขตของยูตะจึงเป็นคำตอบที่ดีที่สุดคุซาคาเบะที่เห็นฮิกุรุมะก็ได้บอกนะครับว่าเป็นเรื่องน่าทึ่งมากเหมือนกันนะที่นายยังรอดตายมาได้ทั้งทั้งที่เรียนรู้การใช้อาคมย้อนกลับมาแค่สองเดือนเท่านั้นซึ่งตอนนี้เจมากิแกก็บ่นยับเลยนะครับผมบอกว่าทุกอย่างมันคงจะดีกว่านี้หากมิเกลกับลาลูอยู่ที่นั่นด้วยตั้งแต่แรกและทุกคนก็จ้องมองยูตะด้วยความที่เห็นด้วยกับคำพูดของมากินะครับแล้วก็บอกว่าเออมันก็จริงนะถ้าเกิดสองคนนี้เข้าร่วมการต่อสู้ตั้งแต่แรกมันคงจะดีกว่านี้จริงๆซึ่งยูตะก็พยายามพูดให้มากิใจเย็นลงนะครับโดยบอกว่าตอนแรกลาลูกับมิเกลเขาบอกว่าจะไม่เข้าร่วมการต่อสู้ด้วยนะแต่สุดท้ายเขาก็มาจนได้และยูจิก็ได้มีการพูดขึ้นมาว่าปลอกแขนที่เขาได้ใช้สวมใส่ตอนต่อสู้เป็นเครื่องมือไสยเวทของยูตะนะครับก็ขอบคุณยูตะที่ให้อุปกรณ์ชิ้นนี้มาและที่สุคุนะกางอาณาเขตเป็นครั้งที่สองไม่ได้ก็ส่วนหนึ่งมาจากยูตะด้วยเหมือนกันซึ่งฮาคาริก็ได้กล่าวเสริมขึ้นมาว่าต้องขอบคุณยูตะด้วยที่ให้พวกเขาอยู่ข้างในตัวริกะและซุ่มรอจังหวะเข้าโจมตีสุคุนะหากรู้ว่าโกโจจะแพ้เลยสามารถแยกอุราอุเมะออกมาจากสุคุนะได้สรุปก็คือไอห้องที่พวกนักคุณไสยอยู่กันเป็นพื้นที่ภายในตัวของริกะนั่นเองส่วนโทโดก็ได้พูดกับยูจิขึ้นมานะครับว่าจะโทษฉันก็ได้นะที่ไม่สามารถช่วยเหลือโจโซและยูจิได้ตอนที่อยู่ในอาณาเขตของสุคุนะบอกตามตรงว่าอาณาเขตของสุคุนะนั้นแข็งแกร่งเกินไปยิงไปอยู่ตรงกลางอาณาเขตแล้วทำให้ยากต่อการดึงตัวพวกนายออกมาทั้งคู่อิโนะก็ตำหนิตัวเองเหมือนกันนะครับว่าสาเหตุที่เขายังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ก็เป็นเพราะอุยอุยช่วยชีวิตเขาเอาไว้และโจโซก็ควรจะเป็นคนที่รอดเหมือนกันยูจิที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นยูจิเองก็เป็นคนที่ควรตายเหมือนกันถ้าไม่ได้โจโซช่วยเอาไว้อะนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีใครผิดทั้งนั้นแหละซึ่งมากิที่เห็นแบบนั้นก็เลยได้บอกกับทุกคนนะครับว่าฉันเองก็ไม่ได้ต้องการจะโทษยูตะหรือใครก็ตามนะเพราะตัวฉันเองก็โดนสุคุนะใช้โคคุเซ็นใส่ไปตั้งสองครั้งก็คือเหมือนตอนนี้มากิเริ่มรู้สึกผิดนะครับที่มาตำหนิยูตะว่าถ้าเกิดยูตะทำนู่นทำนี่มันคงจะออกมาดีกว่านี้มากิเลยบอกว่าเออเธอเนี่ยก็พลาดเองเหมือนกันแหละโดนสุคุนะโคคุเซ็นไปตั้งสองครั้งส่วนมิวะเองก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยก็เป็นกังวลนะว่าถ้าเกิดเธอไปช่วยมากิเธออาจจะโดนส่งตัวไปคนเดียวโดยไม่มีมากิอยู่ด้วยโมโมะก็กล่าวเหมือนกันว่าขอโทษเหมือนกันที่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ส่วนฮาคาริก็บอกว่าเขาเองก็อยากไปช่วยสู้กับสุคุนะหลังจากที่จัดการอุราอุเมะเสร็จนะแต่อุราอุเมะก็เป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆส่วนโนบาระก็บอกว่าเธอเนี่ยก็หลับไปจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยดังนั้นเธอจึงไม่มีอะไรจะพูดซึ่งในขณะที่ทุกคนเถียงกันบอกว่าตัวเองผิดอย่างงู้นผิดอย่างนี้กันอยู่อุยอุยก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วก็ประกาศกล่าวกับทุกคนว่าไม่ต้องเถียงกันหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมเองนี่แหละคือ เอ็ม วี พี คือคนที่ทำได้ดีที่สุดของการต่อสู้ในครั้งนี้ซึ่งคิราระก็พยายามแย้งว่าแต่อุยอุยน่ะทิ้งเธอเอาไว้นะอุยอุยเลยบอกว่าก็เธอตัวหนักเกินไปนี่คุซาคาเบะได้กล่าวว่าแต่ในทางกลับกันแล้วฉันคิดว่าคนที่สบายสุดน่าจะเป็นเมเมนะอุยอุยเลยเถียงแทนพี่สาวตัวเองไปว่าท่านพี่เนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้วซึ่งฮาคาริก็ได้ถามเมเมไปนะครับเกี่ยวกับท่าชินคาเงะริวหรือว่าอาณาเขตแบบย่อที่ไว้ใช้สำหรับป้องกันเวลาอยู่ในอาณาเขตว่ามันมีแค่เฉพาะนักเรียนของสำนักนี้ไม่ใช่หรอที่สามารถใช้ท่านี้ได้คุซาคาเบะจึงได้มีการอธิบายความจริงไปนะครับว่าข้อจำกัดของวิชานี้ถูกสร้างขึ้นโดยอาชิยะซาดันสึนะเพื่อป้องกันไม่ให้เทคนิคนี้รั่วไหลออกไปสู่คนภายนอกและเมเมก็ได้กล่าวเสริมต่อว่าเมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วอายุคนสำนักที่สอนวิชานี้ก็สูญสิ้นผลประโยชน์ทางโลกคุณไสยจึงเก็บวิชาชินคาเงะริวหรืออาณาเขตแบบย่อไว้เหมือนเป็นความลับทางการค้าและสร้างข้อผูกมัดที่ไม่สมเหตุสมผลขึ้นมาเพื่อไม่ให้คนอื่นใช้ได้ชินคาเงะริวเป็นวิชาที่นักคุณไสยไม่จำเป็นต้องใช้อาคมเลยถ้าเกิดจะใช้มันซึ่งโทโดเองก็เคยเรียนรู้มันจากยูกิซึคุโมะส่วนยูกิซึคุโมะก็ไปเรียนรู้มันมาจากเมกะมารุอีกทีโดยใช้การสังเกตการที่เมกะมารุได้มีการบันทึกข้อมูลเอาไว้เมเมและคุซาคาเบะได้อธิบายนะครับว่านักเรียนจากสำนักชินคาเงะริวไม่สามารถปฏิเสธคำสั่งของหัวหน้าสำนักได้แล้วก็ยังมีปัญหาอื่นๆภายในอีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนอกจากนี้ยังมีข่าวลือด้วยว่าหัวหน้านักเรียนในสำนักจะรับช่วงต่อกันซึ่งข่าวลือดังกล่าวก็อาจจะเป็นความจริงก็ได้เพราะเดิมทีสำนักเงาชินคาเงะริวก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไม่ให้ใครรู้อยู่แล้วว่าคนไหนคือหัวหน้าสำนักจึงไม่รู้ว่าใครจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าสำนักคนต่อไปแล้วคุซาคาเบะก็ได้บอกต่อว่ามีนักเรียนที่อายุเยอะแล้วอยู่เหมือนกันถ้าหัวหน้าสำนักคนปัจจุบันเกิดตายขึ้นมานักเรียนที่อาวุโสที่สุดก็จะได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าสำนักคนต่อไปแทนตราบใดที่คนในสำนักไม่ได้เปิดเผยตัวตรงๆก็ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าใครคือหัวหน้าสำนักคุซาคาเบะบอกว่าข้อผูกมัดที่ห้ามเผยแพร่วิชาชินคาเงะริวออกสู่สังคมภายนอกจะสามารถลบล้างได้ด้วยหัวหน้าสำนักเท่านั้นและเขาก็ยอมรับนะครับว่าปัจจุบันเขาเนี่ยแหละคือหัวหน้าคนใหม่ของสำนักเงาชินคาเงะริวซึ่งคุซาคาเบะบอกว่าเขาเองก็ไม่ได้สนใจข้อผูกมัดอะไรนั่นอยู่แล้วเมเมเลยบอกว่าเธอเนี่ยอยากให้อุยอุยเป็นหัวหน้าสำนักคนต่อไป เพราะเธอจะได้เงินเดือนแล้วก็ส่วนแบ่งมากมาย และตอนนี้ก็ได้ตัดมาที่เมเมนะครับที่ได้เข้ามาคุยกับผู้เฒ่าคนหนึ่งซึ่งเหมือนเมเมเข้าไปถามผู้เฒ่าคนนี้ว่าชีวิตของผู้เฒ่าคนนี้มีราคาเท่าไหร่ ซึ่งผู้เฒ่าคนนี้ก็คือหัวหน้าของสำนักเงาชินคาเงะริวผู้เฒ่าเลยถามเมเมว่ารู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นหัวหน้าเมเมจึงตอบไปว่าก็แค่ไปถามมาจากคนที่รู้นะตอนนี้สำนักเงากลายเป็นว่ามีพลังที่ทัดเทียมกับสามตระกูลใหญ่เลยนะและดูเหมือนหวังว่าจะฮุบโลกคุณไสยไว้ในมือของตัวเองเพื่อขึ้นเป็นแกนนำซึ่งผู้เฒ่าคนนี้ที่ได้ยินเมเมพูดแบบนั้นเลยเข้าใจทันทีว่าเมเมคงไปรู้ข้อมูลมาจากเทนเกนโดยเมเมได้บอกกับหัวหน้าสำนักเงาว่าผู้นำสำนักเงาจะต้องมีวิสัยทัศน์ที่พวกเขาอยากจะเห็นแม้ต้องแลกด้วยอายุขัยของเหล่าสาวกก็ตามเป็นความทะเยอทะยานอย่างมหาศาลที่แลกเป็นเงินทองไม่ได้มีบางสิ่งบนโลกที่สำคัญกว่าเงินแต่ไม่สามารถปกป้องไว้ได้ถ้าไม่มีเงินข้างนอกนั้นคงมีนักคุณไสยที่รอดตายเยอะแน่ๆถ้าเกิดว่าวิชาชินคาเงะริวไม่ถูกผูกขาดด้วยอำนาจจากสำนักและตอนนี้เมื่อตระกูลเซนอิงถูกทำลายล้างแล้วถ้าตระกูลคาโมะกับตระกูลโกโจเกิดล้มลงจากการต่อสู้ในครั้งนี้แล้วก็แต่ยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ที่จะให้มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณตั้งใจที่จะทำร้ายน้องชายของฉันและภาพตอนนี้เราก็จะเห็นอีกาของเมเมบินอยู่รอบๆร้านขนมและเมเมก็หยิบขนมขึ้นมาพร้อมกับเลือดที่กองอยู่ที่พื้นนะครับซึ่งคิดว่าก็น่าจะเป็นเลือดผู้เฒ่าคนนั้นที่เป็นหัวหน้าหน่วยสำนักชินคาเงะริวก็น่าจะโดนเมเมจัดการไปเป็นที่เรียบร้อยเพื่อที่จะให้คุซาคาเบะขึ้นมาเป็นหัวหน้าสำนักชินคาเงะริวแล้วก็ปลดข้อผูกมัดที่ผูกขาดเอาไว้ตลอดว่าวิชาชินคาเงะริวจะใช้ได้เฉพาะคนที่มาเรียนที่โรงเรียนเงาเท่านั้นห้ามเผยแพร่ออกไปข้างนอกซึ่งนี่ก็เป็นมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยหกสิบเก้า ซึ่งบอกตามตรงนะครับว่ามังงะเหลือแค่สองตอนเท่านั้นอาจารย์เกเกะเอาหนึ่งตอนเต็มๆทั้งตอนเนี่ยมาเล่าเรื่องชินคาเงะริวซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากรู้ด้วยซ้ำนะครับว่าชินคาเงะริวมันจะเป็นยังไงเหตุผลที่ว่าทุกคนใช้มันได้มันเกิดจากอะไรแต่อาจารย์เกเกะเอามังงะทั้งตอนมาเล่าเรื่องชินคาเงะริวนะครับผมคือตอนนี้แฟนๆมหาเวทผนึกมารสาปอาจารย์เกเกะยับแทนที่จะเอาเวลามาเล่าเรื่องที่มันแบบสำคัญกว่านี้นะครับหรือถ้าไม่มีอะไรจะเล่าแล้วก็ให้มันจบไปตั้งแต่ในตอนที่แล้วไปเลยตอนนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งตอนนะครับที่แฟนๆมหาเวทผนึกมารรู้สึกผิดหวังมากๆที่อาจารย์เกเกะเล่นอะไรก็ไม่รู้นะครับผมให้ตัวละครมาคุยกันเหมือนรู้สึกผิดว่าเอ้ยน่าจะทำอย่างงูนะถ้าทำอย่างนี้เอาชนะสุคุนะได้แล้วทำอย่างนั้นการสูญเสียจะน้อยกว่านี้ก็ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับมังงะตอนนี้ก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ